สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกๆท่านมาออกกำลังกายกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะอายุมากหรืออายุน้อย เชิญมาออกกำลังกายกันนะคะ เราจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมและของครอบครัว เราได้มาพบปะผู้คน เราได้มาหลั่งสารเอนโดรฟินได้ได้มาเจอเพื่อนฝูง ขอเชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกาย
รวมพลังคนรักสุขภาพ เฮ้
พลังคนรักสุขภาพ เย้
โอฮะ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 โอ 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 โอ โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ พินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายัง
เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นรักคมมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินออกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ